โคตรฮาพี่จีนขายของ อี พี สอง ขอบคุณคลิปจาก ishowlife เอาละครับวันนี้ก็กลับมากับโมจิของร้านผมอีกแล้วนะครับวันนี้รับของใหม่เข้ามาครับผม เป็นไส้สตรอเบอรี่ครับผมบอกเลยว่าเจ้านี้เป็นเจ้าใหม่นะครับอร่อยเด็ดมากกว่าเจ้าเก่าแน่นอน ผมเคี้ยวมาสี่นาทีแล้วขอโทษคนที่ดู live stream อยู่ด้วยนะครับที่ผมเคี้ยวนานไปหน่อยโอ้ผมกลืนได้แล้วครับผม <laughs> โอ้กลืนยากไปนิดนึงนะครับแหมแต่ว่าอร่อยจริงๆนะครับผมไม่กว่าจะกลืนได้เคี้ยวนานสงสัยผมจะกินคำใหญ่ไปนะครับ <laughs>
ทางร้านได้ส่งของใหม่มาให้ฉันรีวิวนะคะเป็นบะหมี่แบบใหม่กึ่งสำเร็จเออ
เออ เออเออมึงทำให้ควายแดกเลือดเออ
หนึ่งบาทได้สิบใบเลยนะคะถุงของเราเนี่ยบอกเลยว่าของดีมากเลยค่ะราคาก็ถูกดูสิคะแข็งแรงมาก
ชะอุ้ยขายไม่ออกละไอสัตว์
หมอนของเรานะคะบอกเลยว่านุ่มมากๆค่ะโอ้นี่รอไข่ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ให้นี่นี่ผู้ช่วยนั่งนะคะนั่งเลยนั่งเลยนี่นี่เป็นไงคะบอกเลยว่านุ่มถึงขั้นไข่ไม่แตกเลยค่ะอ่ะลองเปิดดูนะคะนี่ค่ะเปิดสามสองหนึ่งเปิดโอ้ยอะไรมันขี้บอกให้ใช้ไข่ต้มอีเวน มาบอกไหลของเรานะครับบอกเลยว่าน่ากินทุกลูกเลยนะครับดูสิครับผมโอ้โหเหลืองอารามมอยงามเท่เลยตะลึงเลยครับผมหอมแน่นอนลูกใหญ่เนื้อแน่นกำลังดีเปิดมาโอ้โหเละไปขี้กันเลยทีเดียวเชียว
ฟิล์มกันรอยแตกของเรานะครับบอกเลยว่าถ้าลอกมาเนี่ยรอยแตกจะติดไปกับฟิล์มนะครับผมและจอก็จะเละเป็นขี้เลยโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ่าเป็นก็ฟิล์มเราแข็งแรงมากเลยครับผมนะแต่ว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเคสแบบตัวอย่างนะครับว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแน่นอนครับผมอันนี้เป็นตลกตลกครับเล่นตลก
ซุปเปอร์กาวร้านเราบอกเลยว่าแห้งไวติดทนทานไม่มีอะไรดีเท่านี้แล้วครับกาวตาช้างเนี่ยเป็นขี้เลยบอกให้เอาละแปะลงไปครับฝาประกบกันแบบนี้นะครับผมอ่ะสามสองหนึ่งแห้งแล้วครับเป็นไงครับสลัดเชี่ยแล้วไงผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราค่ะ
เออ
เฮียมันเน่าเออเอออ่ะกินอ่ะกินได้นี่นะอร่อยเลยค่ะดูสิอร่อยมากเลยค่ะ
อุ้ยมาแล้วเจือ
ตีราคาให้หน่อยค่ะ
กำไรหยกชิ้นนี้ล่ะครับโอ้โหหยกขาวซะด้วยน่าจะสร้างเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อนได้นะ ห้าพัน ปีก่อนเนี่ยแล้วก็น่าจะราชวงศ์เชงนะครับเป็นคนสร้างขึ้นมาผมบอกเลยว่าน่าจะมูลค่าหลายร้อยล้านเลยทีเดียวเชียวผมฟันธงได้
จริงๆแล้วมันเป็นสายยางค่ะอาจารย์
อ๋ออาจารย์เล่าให้เป็นวิทยาทานนะจากถ้ามันมีจริงๆก็น่าจะประมาณนั้นแหละแต่อันนี้อาจารย์รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสายยางอาจารย์รู้อยู่แล้วเหลืองหอมมากครับผมแค่ดมกลิ่นนี่ก็สุดยอดมากแล้วครับผมนะนี่เป็นพันธุ์ที่ผมได้ผลิตขึ้นมาเองเลยนะครับผมจากการตัดแต่งพันธุกรรม มันจะหอมแล้วก็หวานเป็นพิเศษเลยล่ะครับผมนะเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะน่ากินสักแค่ไหนกันเชียวสำหรับมะม่วงเออ อันนี้แม่งน่าอ้วกจริงว่ะเราใช้แร่ธาตุอย่างดีในการปลูกนะคะบอกเลยว่าของเราออกมานะสวยสดทุกลูกแน่นอนค่ะออกมาเน่าค่ะคือพี่จีนนี่เขาไม่เช็คก่อนเปิดเลยหรือไงวะโอ้ยแต่ละอย่างแตงโมไรเราบอกเลยว่าหวานโอ้โหแดงแป๊ดทุกลูกแหกเลยข้าวว่าตูดกูอีก
วันนี้จะมารีวิวมะม่วงแผ่นนะคะของเจ๊จงค่ะเอาละค่ะลองชิมเงี้ย อ้าวหัวโค โอ้ยสีด
โอ้โหนี่แหละครับสับปะรดไร่เราเป็นไงครับเหลืองอลามเลยทีเดียวเชียวนะครับผมจะปอกให้ดูเออบอกเลยว่ามันเปรี้ยวหวานกินแล้วชุ่มฉ่ำคำเดียวหมด
การปอกของมึงช่างเหมือนสมองมึงจริงๆ
น้ำผึ้งนี่สดๆจากฟาร์มของเราเลยครับผึ้งแท้ๆแน่นอนนี่ดูสิครับแม่น่ากินไหมล่ะครับ
กูเชื่อว่าผึ้งจริง บวมตุ๋ยมาเลย ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วลุงผมเชื่อครับลุง
โอ้โหอร่อยเหมือนน้ำผึ้งเลยครับอย่าลืมมาซื้อกันนะครับ
มึงรีบไปรักษาด่วนเลยเอาละครับวันนี้เป็นโมจินะครับผมบอกเลยว่าโมจิเราเนี่ยของดีนะครับเหนียวนุ่ม เออเออเอออันนี้ก็เป็นไส้ถั่วแดงนะครับผมนะรสถั่วแดงนะเราชิมดูนะ เดี๋ยว ก็ อร่อยมากครับเหนียวนุ่ม กำลังดีเหลือเกินครับผมอร่อยมากเหนียวนุ่ม กินสดๆจากต้น หวานโอ้โหหวานปีมากโอ้ โอ้ยเปรี้ยวแต่ว่าเฮ้ย งาบ รสชาติมันช่างหวานครับดูหน้าผมก็รู้ว่าหวานเจี๊ยบนะครับ
การจะได้น้ำผึ้งหวานๆก็ต้องเลี้ยงผึ้งอย่างให้ความรักนะครับดูนะครับผึ้งตัวน้อยตัวนี้ผมจะจุบกันให้ดูจุบเป็นไงครับแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับเป็นไงเรารักผึ้งมากเลยนะครับผม เจอเลยกู <laughs> ผึ้งไม่รักกูเลย แม่งเอ้ยแค่
ลูกดกน้ำเยอะอร่อยเด็ดหวานเจี๊ยบต้องไร่เราเท่านั้น งับนี่ลุงเบิ้มรับประกันเออ แม่งเอ้ยเหี้ยฝาดขึ้นตาเลยอร่อยมาก
งาผีก็ทำมาทำตามบ้างหยับหยับโอ้ยเหี้ยหวานหวานมากครับอ้า เออมันยังไม่สุกนี่หว่าเออ ยกซดแบบน่ารัก อุ้ยเชี่ยฟิลเตอร์หลุดอ่ะเออ เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ รีวิวต่อนะกันนะซดจะหลุดไปเนี่ยฟิลเตอร์กู
มันไม่ทันตั้งแต่รอบแรกแล้วเจ๊ยังยังอีก
ให้เสียงโดย HaGate Studio